ศูนย์ ตอนนี้ก็ไล่มาซื้อของอะไรอยู่ตลาดพี่น้อง เดี๋ยวผมใส่กล่องฝากเมื่อบาท ไปที่ฝากอะ หลายอย่างเนี่ย ไปแพ็คกันเลย ซึ่งจะฝากเมื่อ ประเทศลาวเนาะฝากเมื่อชายแดนเด้อ เครื่องกระสือหลายอย่างเนาะต้ม แพ็คเสร็จแล้วก็สิไปฝากเคอรี่
ไป
เอา เห็นเงินสดอยู่วะเห็นแล้วเนาะ ตอนนี้ก็มาตลาดก็ ซื้อของครบแล้วเนาะก็ฝากเครื่องครบแล้ว แล้วก็สิพาเมียไปซื้อทอง ซื้อทองให้เมียพี่น้องเอ้ย
ของที่สิซื้อให้
เอามาอยู่บ่ล่ะ
เอามา
ร้อยนึงไปไหนแบงค์ร้อยเมื่อกี้อยู่ในนี้หรือเปล่า นี่ไงเออเอาร้อยซื้อเอาเอานั้นมาใส่สองพัน นี่อีกพันนึงนะนี่ไงนี่
คุณก็แถวไหนคะ
นี่ไง อันนี้ของยอดเขาที่ให้เขานั้นเนี่ยยืมเขาไว้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็คืนของค่าให้เขาพันเนี่ยโอ้โหงูที่เดี๋ยวมันย่อมาถึงยืมแป๊บเดียวแต่ได้เดี๋ยวคืนน้ำให้แค่สองวันโอ้มันบนเรื่องนี้ก็จะได้
มาซื้อทองพี่น้องเอ้ย
ได้ของสองพี่ดูได้เลยค่ะ
ถ้ามันแพงก็มาเถอะเนาะ
ใจดีใจดีเลย แล้วนี่กุหลาบแล้วเดี๋ยวมาจะเดินไปปตีเข้าใจป่ะ
อันนี้จะเบอร์ห้าสิบค่ะจะเล็กกว่าพี่สาว
มาจะเคลียร์อะไรอะไรก่อน
แต่พี่ก็ดูได้
ตอนนี้ก็
เพราะว่าไปคุย
นะคะ
ยืนรอเนาะ
กับตีก่อนว่ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปแต่เช้า
ได้ พี่ค่ะเดี๋ยวยัง
หรือไม่ไปปตีลงที่ตะฟ้าแล้วเดี๋ยวมาเดินกลับบ้านเนาะ
ยืนรอเบิ่ง เบิ่งทอง
งงไปหมดได้ เทิร์นเป็นสองสลึงเหรอคะ
ครับ
ไม่ไม่ได้
คือเปลี่ยนเพิ่มจากหนึ่งเป็นสองสลึงเนาะ
แน่น แน่นไป
เฮ้ย เอาออกมาเบิ่งทีละ
มีเอาของมาไหมคะ
ของ
ถ้ามาใหม่จะเป็นลายเนี้ยหัวใจก็มาใหม่ค่ะ
อ๋อ
ใช่
เทิร์นเป็นสองสลึง
เมื่อกี้แถวไหนนั่นลืมไปแล้ว
แถวนี้ค่ะหนึ่งสอง
อ๋อ เอาขึ้นมาเลย เนี่ยอันอันนั้นอ่ะอ่าเรียบไหม เพราะว่าอันอันเก่ามันเจ็บ
พันห้าร้อยห้าสิบบาท
เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบบาท
อันนี้ลายผู้หญิงผู้ชาย
อันนี้ผู้หญิงก็ใส่ได้ค่ะแล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบแบบตรง
ลองสิดึงเอาตัวนี้หน่อย
รูเส้นสองสลึงที่ตันๆหน่อย
มันคล้ายๆตรงเก่าพี่
สร้อยคอ
คล้าย
ฟันมันจะเล็ก เพิ่มความหวาน น้ำส้มเชื่อม แล้วก็มีเหรียญทอง
ตัวนี้มันบ่ขาด
แบบนิดนึงแต่
แต่ว่าเอาสวยครับ
เอาใส่กระเป๋าเลย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วมาแปดพัน
เรียบร้อย
ถ้าหัวใจมาใหม่ตอนนี้จะมาอยู่สามวงค่ะ แต่สองสองอันนี้จะเพิ่มอยู่ร้อยหนึ่งค่ะสองลาย
ครับ
อ๋อ
แล้วก็วงเนี้ยค่ะมาใหม่ ลายนี้ได้ แต่สองอันนี้เพิ่ม